พี่กำลังแข็ง
ไกลจัง
มึงเล่น
ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่มีนะ
ป้ามันไกลอ่ะ
มึงเล่นเกรงใจไงมึงไม่คอออกคอเข้ากันเลยเฮีย
อะไรกันเลย
ชิบหายเนี่ยเป็นตอนซ้อมนี่กูด่าแล้วนะ
เซิร์ฟสอง
แล้ว
ติดเป็นนิสัยนะตอนกูด่านะตอนซ้อมอ่ะ
เอาเลยยิ้มเฮียอะไรสัตว์แฟน เอ้า
มึงไม่คอเอาคออินกันเลยอ่ะ
เอาเฮียฮอนเป็นเฮียอะไรสัตว์
มันถึงก่อน
เฮีย
ปั๊มยาเลย
ชื่อเฮียอะไรกันวะ
ตาย
ตัวแทรกนะ
กูแบบ
เฮียอะไรกันวะ
ยาวยาวยาวพี่ยาว
ตัวแบบไม้ถึงเกาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยตัวเด้งมาโดนปาด
อะไร43 43โดนได้สองทีแบบได้ทีนึงสองทีปั๊มยาหลบใช่ไหมเราออกมาก่อนแล้วไปจำไว้นะ
มึงคุยกันดิใครเข้าใครออกอ่ะไปวันเนี้ย
เอ้ยเอ้ยพี่บอสมีอาการเหรอพี่
เฮีย
บอสมีอาการเลยเอ้ย
แม่นำดีๆเฮ้ย
มีอาการเว้ยเว้ย
ไม่ใช่24หรอครับ
มีอาการเว้ยโซเฟอร์มีอาการว่ะ
เดี๋ยวจบเจนนี้ต้องมีคนมาแทนผมนะพี่ผมไม่ไหวแล้วพี่
ว่าง
ติดตาผมฉ่ำมากเลย
แวนอ่ะ
ต้องมาแทนผมด้วยต้องเอาไปกินข้าวละ
ไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ยกูโดนโอ้เย็ดแม่
เราลงสนามเอง
เฮ้ย
ผลไม้วิ่งตาย
มันปกติเห็นตลอดสวยเฮ้ย
ไปซ้าย
แต่ก็เห็น
เฮ้ย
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 ซ้าย
ใส่พริกให้
ลูกฟุกพี่
มันไม้วิ่งหลังไกลนะ
โดนบูมมาสองคน
ใช่
ค่อยเล่นนะพี่ออกได้นะ
แวนบอมรอพี่เหรอแวนไม้ทองเรา
ให้
ได้ปะ
ได้
ตาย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 ไหมตาย
สองตัวสองตัวค่อยเล่นพี่
ตาย
เฮ้ย
ดูดิไหนแวนเล่นหนึ่งหนึ่งยัง
ได้อยู่ได้อยู่ไอ้โดนใจเย็นโดนใจเย็นนี่พี่เย็นได้ก่อนพี่เย็นได้ก่อนบุ๊กผมได้พี่แกพี่
เย็ดแม่
มันเข้าใจเลยนะสวยพี่
อุ้ยเฮียคิดไม่สุด ตาย
ตาย
ตายได้ไงวะไอ้เฮีย
ก็ทำให้หัวแข็งอ่ะพี่หัวไม่แข็งอย่ามาตีกับผม
มึง รอหัวโขกกำแพงดิ
ไม่ได้ดิ
จริงปะ
เดี๋ยวต้องหาหมอรักษาดิ
เย็นนะ
เฮียหาหมอเฉย
ฮะ
เอาตัวนี้พี่เอาตัวนี้เลย
มันก็ต้องเย็บมันก็ต้องเย็บแผลถูกปะล่ะพี่โบ๊ท
เฮียเอ้ยกำลังออกเลย
ได้อยู่
โอ้โห
แล้วมันก็ต้องเย็บแผลใช่ไหมล่ะพี่
ถึงเวลาละ
มันต้องเย็บแผลใช่ไหมล่ะ
โอ้ยเฮ้ยผมไม่ได้เลย
4 เซต มานี่มานี่ใครไปมั่งเดี๋ยวกูจ่ายเองมึงไม่ต้องมึงใครไปไปเลยเดี๋ยวกูแก้
เออ
ไป
เดี๋ยวมึงพรุ่งนี้มามึงรอดูเลยบวกแค่นั้นแหละ
ไปพี่หลงผมอยู่เอง พี่หลงเล่นไม้เลยผมขอเล่นมีด
แวนมา
พี่เกตเล่นไหมไหมพี่
ครบยังอ่ะ
พี่แบนจะเล่น
เล่นไปเลยมีด
ขาด
ครับพี่
ตาย
ผมไปก่อนครับ
ไอ้ไปมึงอะไรของมึงวะ
พี่แบนจะเล่นไหมหรือพี่
ผมทั้งยิงปืนทั้ง
ไม่รู้ว่าอยากเล่นอะไรอ่ะอยากเล่นอะไรเล่นอะไรเลยน้องเล่นเลย
ชั่วโมงตาช่ำ
เลยเอาที่มึงเล่นเลย
เออที่มึงเล่นอ่ะกูเล่นได้กูเล่นได้
ไม้ไป
เดี๋ยวไม้ลิงเขาโชว์หน่อยมึงดูเดี๋ยวนะ
ไม้สามเหรอ
ไม้สอง
สองครับพี่
มา
แกภาพมาจัดภาพมาจัดไอ้เหี้ยเอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไปข้างในไปข้างในพี่
มาเจอตี้
ไอ้ที่นี่มันเปิดไวกว่ากูอะ
อะไรฮะไอ้หนู
ไม้สองตัวพี่
ไอ้หนู ไอ้หนูรับอะไร ไปขายพี่หน่อยสวยตีกันเองเฉยไอ้หนุ่มโดนน็อกกว่าเลยเนี่ย
โดนนะตายสอง
มาดิเอาดิเอาดิทำอะไรทำอะไรทำอะไรโดนลำนะโดนลำนะเอาทำอะไร แววดิ
มุมร้อยมุมร้อยมุมร้อย
แววดิ ไม่ต้องไม่เอา
ไม่บูทอ่ะมึงไม่บูทพี่โบ๊ทอ่ะไอ้เหี้ย
บุญไม่ได้มุมไม่ทันพี่เมื่อกี้ไม่ทัน
มันไม่มีสไลด์มันสไลด์ไปแล้ว
รู้แต่ผมเดินไปจากข้างหลังไงเมื่อกี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
วัน
ทุกคน
เออไหวใจเย็นนะรอกันดิ
มาพี่ บุญหน่อยพี่บุญหน่อยบุญหน่อยบุญหน่อยพี่เดี๋ยววิ่งขวาให้
รอให้เอาดิมาทำดิเฮียเนี่ยเฮียหัวน้ำเงินเนี่ยไอ้สัส มาตายหัวน้ำเงินอ่ะเฮียขาดสองที พี่วอดผมต้องออกกันเลย สวยว่ะไซส์สวยไอพี่เฟิร์ส
ขัดให้โอ้
เฟิร์สออกก่อนเฟิร์สออกก่อนเอาเฮ้ยเอ้ย
ใจเย็นใจเย็นเหลือตัวเดียวคุยกัน
บุญได้บุญได้บุญได้
โอ้ทำอะไร กูถามเนี่ยมึงทำเฮียอะไรหลุย
เลย
ไอ้เฮียโอ้ไอ้เฮียใช้มือเดียวเล่นนะเนี่ยไอ้หลุยเอ้ย
เอ้ารีกมือทำไมพี่
ไอ้เหี้ยหลุยมันเหี้ย
หลุยลุยแล้วไอ้เหี้ย
หลุยนอนหลุย
เพื่อนไม่ยอมฟื้นแล้วนะไอ้
มีอาการไม่สู้ดี
ไอ้หลุยอย่านอนนะดิหลุยน้องใจคอไม่ค่อยดีเลยว่ะน้องชาย
อะไรพูดอะไร
ลงไหม
ไปไหนตายเฮีย
เอาดิช่วยเกียร์ดิ
ฮัลโหล
ตาย ตาย
สวยพี่หลงพี่ตัวเดียว
โน่โดนกูสวนไม่พักเลยเฮียคุยมาโดนมันหย่องกูบอกว่าไอ้เฮียมาโดนสวนไม่หยุด มาโดนสวนไม่หยุดเลยเนี่ยเว้ย
สวยครับพี่พูดไป
นี่ถ้าไม่ติดว่าแม่ผมด่าพี่ผมพูดดังละ
นี่มือกูมันอยู่เนี่ยเฮียยังไม่ล้างมือเลย
เออไอ้เฮียเนี่ยไม่ล้างมือเนี่ย
ที่กูแดกน้ำไปด้วยนะเนี่ย
ไอ้เฮียเอ้ย
เก่งซะได้เฮีย
สวยพี่สวยสวยสวยมากผมลองฟ้องให้
สวยเกียร์สวยจัดเกียร์สวยสวยสวยเฮ้ยขาดให้อยู่ขาดให้อยู่ไอ้ใครว่าไอ้หัวม่วงอ่ะ
ขาดได้พี่โบ๊ทขาดได้หลัง
ขาดให้อยู่
เออขาดอยู่ขาดอยู่
ไหวจับพี่เกียร์พี่ไหวจับไหวจับไหวจับพี่
ไป
ไปเป็นพี่ต้องออกผมต้องออก
ไป
สวยสวยสวย
ตัวกูลามไปดิเฮียตัวกูลามไปดิ
1-2นะพี่หลงพี่
แล้วไงไอ้เฮียอุ้ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเหลือทีเดียวคุย
ไม่เป็นไรพี่ผมพลาดไม่เป็นไรพี่ผมพลาด
กะสวนไวเลยเฮียกะสองหัวเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้ไม้ไปก่อนแล้วนะ
แต่คลิกขวา
ไม่แต่เกมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมพลาดเองครับ
แต่กูไหว
ไม่เออมันยังไม่จบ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 ไอ้เหี้ย
เรานำ
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
3-2 3-2คนดูรับอยู่
3-2
มา
มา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 
ลุมมึงลุมมันก่อนเลย
เปิดเฮียอะไรไอ้สัตว์
เล่นไม้ให้ตีไม่ถีบเฮ้ยน้อง
เปิด
ถีบทำไมเนี่ย
โอ้ยอ่ะโดนความ
สไลด์สไลด์สไลด์ไม่มี
เฮ้ยมันตายหนึ่งพี่กูลงไปแล้ว
เฮ้ยซ้ายใจเย็น
เฮ้ยสายเจ้าดีกว่าน้องไอ้เหี้ยได้แล้วเมื่อกี้ถ้ามันบูติดคือได้เลย
สวยว่ะซ้าย
จะตายจะตายตายเฮ้ยมันจะตายสองตัวเลย
ไปไปบ่อยแล้ว บ่อยแล้ว
เหี้ยขาด damage เดียวสองรอบสวยสาย2-1ไปน้องชิวๆแล้วเถอะ
มีให้เห็น
เออมีให้เห็นเหี้ย
มาเลย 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 หนึ่งหัว เฮ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรน้องเอาใหม่
ไม้ลมไอ้สัตว์
ซอฟี่ครับพี่ชาย
กูขาด damage ว่ะเหี้ยมันขาด damage เดียวสองตัวเลยเมื่อกี้ข้อเสียดาย
รออะไรแล้วพยายามอยู่
ไม่พี่เฟิร์สผมว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวแม่งเจอกระบองเพชรกู
โฟกัสโฟกัสโฟกัสเป็นตัวตัวไป
ใช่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 จะหาปิดหาปิด
ไม้มันรอแซงเดียวเราเว้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยหลับไม้มาเอากูโอ้โหไม่ออกมาได้
เอาไม้จับไม้ได้ดิจับไม้
ออกมาได้ออกมาได้ออกมาได้
สวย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 ตัวนึงจับไม้หน่อยมาจับไม้หน่อยปากอ่ะ
สวย คนนำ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 สวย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  สวย
แทม
ใครไม่ไหวออกพี่
ตายเฮียเสียงหายแล้วไอ้หน้าหีสัตว์ เฮ้ยโซทำไรอ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ติดเลย
วิดีโอ ฮะ
สวยสวยอย่าสุดท้ายตายเหมือนกัน
อย่าเล่นอย่างนี้ <laughs>
อย่าอย่างนี้นะพี่เสียวมาก
คนลุ้นมันเสียว
เออไม่ปั๊มยาก่อนสิใจเย็นๆสิเออ ปั๊มไม่ตายได้ไงเย็ดแม่
ถามมันดิเอาถามมันดิเอา
ไม่มึงต้องใจเย็นด้วยวันละน้อยมึงคุยกันได้เว้ยมึงไม่ต้องเร่งจังหวะไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูโดนโอ้โหกูหนักตายสวยเออสวยได้เทรดได้เทรดได้เทรดกูมองไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรตอนนั้นสวย
ทำอะไร
สวยสวยหลงสวยหลงสวยจังหลงสวยตีไปสวย2-1ตีไป
อะไรอะไรเรามา
ตาย เหี้ย
เหลืออะไรวะกูพูดให้
เหลือสอง
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งครับ
ได้นะครับ
เหลือหนึ่งใช่ไหม
เหลือสองครับพี่
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกเหลือไอ้เหี้ยที่กูโทษ
โอเคครับพี่
ไม่พี่ผมก็ได้อย่างเดียวไงไม่ได้นับพี่
ไอ้เหี้ยเหลือหนึ่งหมายถึงเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไงเซตนี้ไงเหลือหนึ่งไง
จริงครับพี่ชายจริงครับถูกครับ
มีอะไรฮะมันมีอะไร
ไหลไปไหลไปไหลไปพี่สวยมาก
มันมีอะไร
อุ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยไม้แทรกสองตัว
โอ้ยเหี้ยสอง
มันลำว่ะโดนว่ะตอนนี้แบบโดนว่ะ ตอนนี้โดนตอนนี้โดนเอาใหม่ใหม่
ไม้ปีจัดอ่ะวินได้ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
แม่งเหวี่ยงมาหัวทุกคนไหนเหี้ย ไปทำไว้ซะเยอะเลย3 เซต
ไม่เป็นไรพี่ชิวๆอยู่แล้วไง
แป๊บเดียว
เออแป๊บเดียวไง
ถ้ามึงชนะหมดอ่ะแป๊บเดียวเว้ย
โอ้มันถอยว่ะเฮ้ยมันแยกว่ะ
สวย
เออไม่ตายวะโอ้ยเหี้ยไม่ได้ เออต้องได้แล้ว เออนั่นแหละ
ไป
เออรอใจเย็น
เฮ้ยเย็ดแม่
ส
วย
ใจเย็นใจเย็นเหลือเราเยอะกว่าเราเยอะกว่าพี่บอสเราเยอะกว่า
ตีอะไรน้องกูไอ้สัตว์มาดิดิ
ตายเหี้ย คุย
เหี้ย เคยฟังเหรอวะอย่าให้เหี้ยหลงขึ้นเสียงอ่ะ
เออเหี้ย
เดี๋ยวแม่กูด่า
กำลังเฟ
มาจัดเลย
ไอเสียงอย่าแผ่วอย่าแผ่วไอ้มันเอากูมันเอากู
ไปไหนไปไหนพี่ไปไหน
รับโทษโทษ
เฮ้ยเหี้ยตายพี่บอสจะตายพี่บอสจะตาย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 ฟรีฟรีฟรี สวยสวย
เดี๋ยวอีก
พี่บอสพี่บอสเอาไว้พี่บอสเอาไว้
อะไรกูไม่ออกไอ้เหี้ย
เออกูตาย
ใครให้กูออก
ต้องออกแหละพี่กูตาย คุย
เจ็บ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 
เอ้า
ใจมาไปหน่อย
ไว้ใจผมไว้ใจผมไว้ใจผม
สวย ไอ้ท่านี้พี่เคยโดนนะ ทำได้ สวยว่ะ
อ้าวตีได้เนี่ยเอ้ย
เฮ้ย อ่ะ ไฟแม่งผ่านหูไม่โดนหัวได้ยังไงวะ
ตายไอ้เหี้ย เหี้ยหลุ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 ยไหนไอ้สัตว์รู้จักไซบ้าหลุยอ่ะ
จริงครับ
หลุยอะไรเราเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยหลุยเรียนยาวๆอ่ะไอ้เหี้ย
ลั่นไปพี่ลั่นไป
เอ้ยมันเริ่มเครื่องร้อนแล้วดูจาก เครื่องมัน โอ้โดนไม้จับ
ตายสัตว์
ว่าแวนเอาติเอาช่วยเจ๊หน่อยแวน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ผมต้องออก
จับไม้อยู่ไอ้แวนจับไม้อยู่ไอ้แวนจับไม้
จับไปอยู่จับไปอยู่
เจ๊เจ๊
ไม่ตายนะ
ใจเย็นใจเย็นไม้มันลำ ไอ้แวนเจ็บ
โหกูตายว่ะเหี้ยมันเมกูไกลมากเฮ้ยสวยสวยสวย2 1 2 1 2 1เออ2 2
เกียร์ลามมองศพ
สวยพี่เฟิร์ส
เฮ้ยช่วย
โอ้โหไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยเหี้ย
นิดเดียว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 เลยนิดเดียวเลย
ผมรีบมาช่วยพี่เกียร์
นิดเดียวเราจะได้จับถ้วยแล้วน้อง ถึงไม่กี่ก้าว ถ้วยเหล็กถ้วยลีกเทรนนิ่งเป็นของเรา
โอ้ยเหี้ยเต็มหัวเลย
โอ้โห
ตัวไม้ว่ะพี่
กูไหวอยู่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 
เฮ้ย
ไม่มีคนขัดว่ะเนี่ย
โอ้โหเหี้ยรัวจัด
รูปแบบมันนะคือไม้มันมาจ่อแต่ว่ามันรอเราตีใช่ป่ะพอรอเราตีปุ๊บมันซ้อนต่อเลยไหม มันทำเหมือนจะแทรกแต่ไม่แทรกอะจังหวะแรก
เท่าไหร่แล้วอะเท่าไหร่แล้วอะ
จำปะ
3 2อ๋อ2 3โอเคมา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 
เดียว
วิดีโอวิดีโอพี่
มามา
เปิดทางไหนพี่เปิดทางไหนพี่ สวยมากครับ
โอ้โหโอ้ยสวยว่ะใส กูออกปั๊มนะกูออกปั๊มนะกูยาวเลยกูตายแน่เลยว่ะไอ้เหี้ยหลุยมาโอ้โห เฮ้ยสวยสวย2 1 2 1 2 1 2 1
โอ้โหเหี้ย
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพี่ไว้ใจน้องชายคนนี้
ไอแบบโง่ๆเลยกู ไปไว้หน่อยดิ
ห่วย เหี้ยหลุยมา เว้ย เหี้ย
คนละภาพอ่ะ
หลุย โอ้หลุยไม่ไหวจริง
หลุยอ่ะ
หลุยโอ้ยหลุยไม่ไหวจริงหนึ่งหนึ่งคือเสียตลอดเลย
นั่นแหละพี่นั่นแหละพี่ว่าไป
ปั๊มแล้วปั๊มแล้วปั๊มแล้วได้ปั๊มแล้วพี่ปั๊มแล้วพร้อมพร้อม
อะไรพี่ชาย
ไม้มาไม้มา
ก่อนละ อุ้ยกูโดนไม้
สวยว่าไซสายเอาสอง พี่คนน้ำพี่คนน้ำสวยตัวเดียว เอ้ยเหี้ย
มาดิมาดิมาดิ
ตังป้อง
ไอ้เหี้ยอยากหัวละ500ว่ะ
ไอ้เหี้ย
ฮะพี่
นี่ขนาดกู
ตัดผม
นี่ขนาดกูฟรีนะ
เตะคัดเฉย
นี่ขนาดกูฟรีนะเนี่ย
หัวละ500ไม่มีอะไร
เหี้ยไม่หมดหรอก
หมายถึงค่าตัดผมเฉย ไป
มันเปิดกูได้ตลอดเลยว่ะไอ้เหี้ยน่ะโอ้โห
โอ้โหเหี้ย ลำเย็กลำยอกว่ะเหี้ย
โอ้ไม่ออกพี่โทษทีพี่ชาย
ไอโดมไปเปิดให้กูดิเดี๋ยวกูเล่นตัวสองเอง
ได้เว้ยได้เว้ยพี่รอซ้อนเลย
กูไม่เหมาะกับการเปิดแล้ววะมันเปิดกูได้ตลอดเลย
มันไวไม่ เล่นรอรับก็ได้นะผมรับให้อะพี่
เออมึงรับดิมึงรับดิคือ ที่เดี๋ยวที่กูฟรีอะเพราะว่ากูไปเปิดแล้วทีนี้กูโดนมันคอมโบเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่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 
ไหวไหวไหวพี่ไหวไหวไหว
ไหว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 
ไม่เนี่ยคือถ้าผมได้เล่นอะได้อยู่เว้ย นะพี่เฟิร์สสวย โหเฮียมันโดนเยอะเกินว่ะพี่
สวยว่ะไซส์ สวย
โอ้โดน
ไซส์โดนลุม
โหจะตายเลยเหี้ย ตัวหลังสุดจะตายมันต้องปั๊มเยอะมันต้องปั๊มเยอะ
ไปบ้านเห็นบ่อยละ
สวย
ถือ
ไม่ทันปั๊มไม่ขึ้น
เลยเว้ยสวยเว้ยกลับมาสามเหมือนเดิม
อันนี้บวก3นะครับ
พี่บอส
ครับผม
ขอลองไหมนะ
เอาเลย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 
มาเฮียเฮียคุยน่ากูเปิดอันตรงอันติไงไอ้สัส
ปากทอง เลยลุย
แล้วเพิ่ม
มา
ไหวไหวพี่ไหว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 มากไหวมากไหวมาก
แป๊บนึงแวนไม่อยู่
มา
มา
โดนเปิดไหนเพื่อน
ไม้ปีศาจกูมานะแค่นั้นแหละ
เฮ้ยโหแม่งบูทอย่างนี้เลยเหรอ
ขอให้บอก
ไม่จะลงก็ลงไวจัด
ขอให้บอกไม้ตาย
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะโอ้
โหไม้สัตว์ตาย
จัดสวย
เฮีย
สวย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 ไม่เป็นไรพี่
ใจเย็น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 
ออกมาออกมา
3 2
ไม่เข้าครับมุมนี้ไม่เข้านะครับ
ค่อยๆค่อย
โอ้โหเฮียสไลด์ไม่ได้เลยว่ะ
อะไรหนุ่ม
สวยสาย
อะไรหนุ่ม
sorry
โอ้ยเยี่ยมโดนสองรอบ
ไม่เป็นไรเว้ย
ไอ้หลุยมันเล่นช้าเว้ยมันเล่นช้ามากไม้อ่ะ
ใช่พี่บอกแล้ว
หลังสุดเลย
ให้ปากมาเปิดต่อตอน ไม้ไม่ต้องรีบลงก็ได้ รถแรง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
โอ้โหไม้แม่งอยู่กับกูสองตัวไอ้เหี้ย
สวยโซ
สวยว่ะโซ
สวย
โกูด้วย
เฮ้ยสวย เออไอ้เหี้ย
เอาไปหมด
เว้ย ปิด damage กูไวมากเลย
ไม้มหัศจรรย์
ก็กูควรต้องตายให้เช้ากว่านี้
ขอกำลังใจหน่อยดิพี่ชาย
ที่มันตีหลังกูโดนได้ไงวะ
ถ้ากูตายเช้ากว่านี้ได้เล่นเยอะๆแม่งได้อยู่
กูหันหลังให้มึงนะเว้ยภาพกูหันหน้าให้มึงวะ
หันหลังพี่
ดี
เฮ้ยเกียร์โทษ
ไปได้หนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งเว้ย
เกียร์ถอยดิเกียร์ถอยดิ
โอ้โหไม่โดนได้ไง
สวยเฮีย
สวยว่ะ
เอ้า
เฮ้ยผมเห็นบ่อย
ใจเย็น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 
ไม้ละสองนะ
เฮ้ยเกียร์
สวย
ตัวเดียว
เหี้ยเสียวว่ะไอ้เหี้ย
จะพี่จะ
โอ้โหเฮียไม่มีว่ะ
ไม่เป็นไรพี่ชายไม่เป็นไรพี่ชาย
ไอ้หลุยอีกแล้ว เอาดิ ที่เรานี่ต้องเล่นจังหวะบ้ามันไว้มันน่าจะชัวร์ใส่มึงอะ
ไม่จังหวะช่วยมันดีเมื่อกี้ ผมได้ตั้ง3 ทีไม่เห็นเหรอคนดูผมขาดทีเดียวเองไอ้เหี้ยนั่นมามีหลังกูเฉย
ตอกหน้า
เฮ้ย
เต็มเต็มเฮียอย่างเงี้ยเต็มเต็มกูบอกให้ท่าเฮียเนี่ยสไลด์
สุดท้ายไซส์แม่งก็มากกว่าหลุยเหมือนเดิมว่ะเหี้ย
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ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 
วันนี้ชื่นชมกันเหรอ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮีย เฮ้ยมาไว้
มาเหี้ยมา พี่เปิดได้ดิผมไม่น่าเปิดหรอกผมรอเล่นไอ้นี่ดีกว่าสวยพี่เฟิร์ส
ทำไมเหรอ
ตายไหมตาย
สวยว่ะสวยว่ะสวยสวยเออตัวเดียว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 ไม้ออกไม้ออกไม้ออก สวย
สวยพี่
3-1 3-1 3-1เอ้ย2-1เอ้ย3-1นี่ถูกแล้ว
พี่รายการนี้เป็นของเรา
เดี๋ยวเรากลับมาพี่ถูกปะล่ะเราเริ่มจูนติดละมา ทางของเรามันจะกำเนิดแล้วเว้ย เอ้ยมันฟรีหนึ่งมันฟรีหนึ่งมันฟรีหนึ่ง
มันเสียแล้ว
เจ็บมาก โอ้โห
ตายหนึ่ง
บองหูเลย อุ้ย
ตาย
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
หลงจับไม้อยู่
สวยสายกูได้สวยตายเฮีย
เฮ้ยเหลือไม้ตัวเดียวใจเย็นใจเย็นคุย
ไม่ได้
เฮ้ยเหี้ย
สวยพี่แวน
สวย
สวยพี่แวน
สวย
อุ้ยกูโดนกูได้ไงเนี่ย
ตายอยู่ดีตายอยู่ดีเฮียชนะอยู่ดีสัตว์เมื่อกี้
ห้าเหี้ยอะไรวะเย็นแม่
อย่าไปตกใจอย่าไปตกใจ ลองไป
ใจกูไม่ตกใจกูไหวอยู่เลย
เฮ้ย4-1 4-1 4-1ปิดไว้
เลยเสียเวลา
บูทไหนพี่บูทไหนบูทไหนพี่สวยพี่สวย
โอ้โหไม้ไม่มีซ้อนไอ้เหี้ยโทษว่ะ
ไม่ถึงพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
สวยสวยเอาคืนได้เอาคืนได้ตัวเท่ากันคนเท่ากันจับไม้หน่อยแวนสวยแวนอนิเมะ
ตาย
เหลือตัวนึง
ระวังระวังใจเย็นใจเย็น
เหลือแต่ปากเหลือแต่ปากไม่มีไม้เลยเขาเหลือแต่ปาก
ตัวพี่แวนเจ็บมาก
เขาเหลือแต่ปาก
เหี้ยบอกเขา
สอง
เฮียแค่ถีบก็ตายแล้วไอ้เฮียคุย
พี่หลง
เหี้ย
พูดหน่อยพี่พูดหน่อยพูดหน่อย
พูดหน่อยพูดหน่อย
พูดเองก็ได้มั้งไอ้เหี้ยเหลือสอบมาครับ โอเคครับ เดี๋ยวไอ้เหี้ยบอกผิดอีกกู ต้องถามมันก่อน ประเดี๋ยวเปิดให้กูเจอละกูเจอละ โอ้ไม้แม่งโดนจังหวะเปิดตลอดเลยว่ะไอ้เหี้ยไม้ซ้อน
ไม้ตายโอ้ยบุ๊เหลือสี่ปัก
ไอ้แวนล้ำจัดอะแวนน้องล้ำอยู่ล้ำมึงว้าไปไหนอะแวน
สวย
ตาย
แวนไหว
มาดิคุยเหี้ย
บ้าหน่อยบ้าหน่อยพี่บ้าหน่อย
เฮ้ยไอ้สายมึงแอบแม่เล่นป่ะไอ้เหี้ย
รออะไรอะพี่เอ้ย
ไม่เดี๋ยวพี่โบ๊ทเขาสร้างแคมป์ให้เดี๋ยวไปอยู่กับทมแล้วก็อยู่12คนอ่ะ12คนตะโกนกันเลย
สร้างแคมป์สร้างบ้านกูอยู่ดีกว่าไอ้เหี้ย ไปทำน้องกู
โอ้โหเหี้ยกูถีบ
ไปทำน้องกูโอ้ย
โอ้ยโดนลุม
เฮ้ยสวยซ้ายสวยซ้ายโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรชิวชิว ชิวอยู่ชิวอยู่
ทำไปตรงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่โดนไม้ใครวะ
ไม้มันนะพี่
ไม้มันพี่จังหวะบัมจังหวะบัมพี่โบ๊ทจังหวะบัมพอดี
พี่กำลังจะอนิเมะตัวเซตัวนั้นเลยเหี้ยตายก่อน
เอ้ยเปิดหน่อยเปิดหน่อยกูว่ากูไม่ถนัดเปิดเดี๋ยวกูรอป่วนเอา
วนหลังวนหลังมันวนหลัง
เฮ้ยโทษทีพี่
เฮ้ยกูโดน3ตัว
ตายหนึ่งพี่
ทำเหี้ยอะไรหลุยสัตว์
ตายสอง
ตายสอง
จับไม้อยู่
ตอนนี้พี่เล่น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 
ตาย
เออยังพี่ยัง
อ๋อยังเหรออ๋อยังโทษทีโทษทีกินไปไหน
เหี้ยแหวนปลุกเซ็กว่ะ
เปิดเลยเปิดเลยเดี๋ยวกูจับเองไหมอ่ะไอ้เหี้ย กูไม่ถนัดว่ะ
อ่ะเกียร์
ที่นี่ไม่บูทมาว่ะเหี้ยเอ้ย
สวย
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 สวยได้อยู่ตัวเท่ากันเลยไม่ตัวเท่ากันเลย ไม่มีอะไรแบบได้เปรียบเปรียบอะตอนนี้มึงเท่ากันสวยเท่ากัน
สายเท่าทีน้อง
เท่ากัน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
ไหว
ทีเดียว
ไหว
ได้ปากเจ็บนะไซปากเจ็บนะ
เหี้ยบูทผิด
ปากเก็ต
ปักเก็ตไปทำไมวะ
เฮ้ยไซส์สวย
มันคือแผนมันคือแผน
สวยน้อง สุดท้ายไม่ไหวกับมึงสักตัว
โอ้ยเย็ดแม่
สุดท้ายภาพ
ไม่เข้าเหรอวะ
ไม่สุดท้ายภาพเดิมมึงไป1-1ไกลหลุย
อุ้ย เฮ้ย
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร
อะไร
Sorry พี่ชาย
เอาดีร้านจัดเลยพี่เออ
ไปไว้เฮียโดนบ้างจะเป็นอะไรไป
ไม่มันใจเย็นไอ้เหี้ยมันแค่จังหวะเกมเราแค่พลาดไง
เออ
แต่สุดท้ายเราสู้ได้มันก็มีภาพอยู่ดีไอ้เหี้ย
ถูก
มันแค่จังหวะเกมเราไม่ได้ดีเว้ยตามเมื่อกี้เว้ย
เข้าแผน
ตาย
สวยตายเอ้ยตัวได้เปรียบตัวได้เปรียบแล้วตัวเดียว
เ
เฮ้ยเหี้ยคุย
ไปแล้วง้างไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่สุดท้ายชนะไอ้เหี้ยสุดท้ายชนะ